มาค่ะ lifestyle by somsa จะมา จะมาแนะแนววิธีตัดต่อผ้าชนิดนี้นะคะ ว่าช่างซ่าทำยังไงนะคะ มาค่ะ มันจะเป็นขาผ้าแนววัยรุ่นอย่างนี้นะคะ เนี่ย เนี่ยค่ะ ทีนี้เราจะเลาะอันนี้ออกนะคะ เนี่ยเลาะไอ original ของเขานี่นะคะออกนะคะ เขาจะไม่เหมือนขาธรรมดานะคะ เนี่ยค่ะ เลาะออกมานะคะ พอเลาะออกมาเสร็จ เราก็จะพอเลาะออกมาเสร็จนะคะ เนี่ย พอเลาะออกมาเสร็จ อ่า เขาบอกว่าเขายาวอยู่สองนิ้ว เราก็ตัดสองนิ้วออกมาเลยนะคะ พอเลาะไอ อ่า ไอเนี้ยเสร็จเนี่ย เห็นไหมคะ เราก็ตัดออกมาสไตล์นี้นะคะ ตัดออกมาก่อนนะคะ ถ้าขา original ของเขานะคะ แล้วทีนี้พอเลาะออกมาเราก็ตัด ถ้าว่าเขาบอกว่าเท่าไหร่เราก็ตัดตามที่ลูกค้าบอกนะคะ เสร็จแล้วพอเราตัดแล้วเราก็จะเอาขาเก่าเนี้ยมาประกอบนะคะ มาค่ะ ช่างซ่าจะทำให้ดูนะคะ บึ๊บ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 นี่ค่ะ หลังจากตัดออกตามจำนวนแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็นี่นะคะ แล้วเราก็ขีดไว้นะคะ ช่างซ่า อ่า จากริมนี้ช่างซ่าเอา เอาครึ่งนิ้วนะคะ ต้องขีดนะคะ เป็นแนวครึ่งนิ้วก็ครึ่งนิ้วมานะคะ เพราะเราจะทาบตัวนี้ให้ ให้ได้เป๊ะกันนะคะ นี่ช่างซ่าล็อกเอาไว้ครึ่งนิ้วนะคะ เนี่ย ขีดรอบเลยนะคะ ทีนี้เราก็มาจับ เนี่ย ที่เราขาเดิมอ่ะ เราก็จับไอ้เส้นเนี้ยให้ตรงที่เราขีดไว้นิ้วหนึ่งนะ ครึ่งนิ้วนะคะ เนี่ยมันจะมีรอยตะเข็บขาเขาอยู่เนี่ยค่ะ ให้อยู่ระดับครึ่งนิ้วของที่เราโน้ตไว้นะคะ เนี่ยเราก็ตามเส้นนิ้วหนึ่งนิ้ว เอ่อ เส้นอันที่เราขีดไว้เลยค่ะ ตามมาเลย นะ ที่เราขีดครึ่งนิ้วครึ่งนิ้วไว้น่ะ เนี่ยครึ่งนิ้วนะคะ เนี่ยค่ะ ครึ่งนิ้วครึ่งนิ้วมาเลย ให้ทุกอย่างตรง ตรงที่เราขีดไว้นะคะ ครึ่งนิ้วครึ่งนิ้วนะคะ ขาเขาจะได้เท่ากันค่ะ ตัดขาผ้าต่อสไตล์วัยรุ่นแนววินเทจนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้คือรอยต่อที่เราโน้ตไว้ครึ่งนิ้วครึ่งนิ้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาย้ำอีกเส้นหนึ่ง เนี่ยค่ะ มันจะมียีนเขาจะมีสองเส้นเรียงกันมาเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ นี่คือต่อนะคะ เนี่ยค่ะ ลายนี้ต้องตรงกันนะคะ เนี่ย สันตรงสันนะคะ เสร็จแล้วเราก็เย็บไอเนี้ยติดกันนะคะ เนี่ย เนี่ยค่ะ เมื่อกี้ได้หมดนะคะ เย็บ เห็นไหมคะ เสร็จแล้วเราก็เอาส่วนข้างๆนี้ไปโพ้งริมนะคะ ให้เหมือน ให้เหมือนแบบนี้นะคะ โพ้งริมให้เรียบร้อย เขาเรียกว่าเก็บรายละเอียดนะคะ เห็นไหมคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เห็นไหมคะ ขาเขาก็เหมือนเดิม อันนี้ที่เราตัดออกนะคะ เห็นไหมคะ วิธี diy แนววินเทจให้วัยรุ่นน้อยนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ไปโพ้งริมนะคะ โพ้งริมที่เราต่อกันเมื่อกี้เนี่ยค่ะ โพ้งริม รายละเอียดตัดที่ได้ส่งลูกค้าได้เลยค่ะ เห็นไหมคะ ตรงเนี้ยที่เราเย็บติดเมื่อกี้เนี่ย แล้วก็นำไปโพ้งริมต่อจากนี้เลยนะคะ เก็บรายละเอียดนะคะ เสร็จงานแล้วค่ะ นี่คือ diy สไตล์แนววินเทจให้ลูกค้านะคะ ผ้าสไตล์นี้ตัดต่อนะคะ อย่าตัดแล้วพับเลยนะคะ เสียรูปทรง original ของลูกค้านะคะ ขอบคุณมากมายค่ะ